ร่อย มาค่ะ ใครยังไม่ได้กินนะคะ มาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมากิน อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยา เฮ้ย <laughs> ขนมจีนน้ำยา ขอโทษขออภัย ขนมจีนแกงเขียวหวาน เราจะไปติดอะไรกับน้ำยานักหนาเนี่ย โอ้ย อันนี้ก็จะเป็น นี่แอนแอนแอน อะไรอะไรอะไรเอ่ย ใครเห็นมั้งคะ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมา เขาให้มา นี่ กระท้อน อือหือกลิ่นมันได้ใจเลยอ่ะ กลิ่นแบบน่ากินมาก อร่อย อร่อยอีกแล้ว เรา นี่นะคะ กระท้อน กระท้อนทรงเครื่องนะคะ กระท้อนทรงเครื่อง หนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูก นี่ เอาออกมาให้เพื่อนๆ นี่นะคะ กระท้อน ทรงเครื่องนะคะ เครื่องยังไม่มานะคะ เครื่อง <laughs> เครื่องกำลังบินมานะคะ กระท้อนนะคะ กระท้อน กระท้อนทรงเครื่องนะคะ นี่ มีสองอย่างนะคะ มีแกงเขียวหวานขนมจีนนะคะ แล้วนี้ก็เป็นกระท้อนทรงเครื่องนะคะ นี่เครื่อง เครื่องเยอะมากเลย เรากินขนมจีนอิ่มแล้วนะคะ ใครยังไม่อิ่มกินได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระท้อนนะคะ กระท้อนทรงเครื่อง เอาเครื่อง เครื่อง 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 เครื่องเขาให้เยอะมากเลย เดี๋ยวจะเทหมดแหละ เพราะว่า มันก็กินอร่อย อร่อย อร่อย นี่นะคะ กระท้อนทรงเครื่อง <laughs> น่ากินไหมคะ ขอบคุณนะคะ คนภาษาอังกฤษใครเนาะ เครื่องไปไหนเนี่ย อ่า Hello my friend thank you so much นะคะ P A T I R I C K นะคะ P A T R I C K thank you so much นะคะ thank you thank you นะคะ อันนี้จะเป็นกระท้อนนะคะ กระท้อน กระท้อนทรงเครื่อง อันนี้จะเป็นน้ำน้ำ น้ำเชื่อมเนาะ ที่เอาไว้ราด เขาให้เยอะดีจังเลย ลูกหนึ่งก็ให้เยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวแกะอันนี้ให้เพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันไอ้กินขนมจีนต่อ นี่ ดูดู เคลือบไปด้วย โอ้โห คาราเมล คาราเมลครับ เดี๋ยวเอาออกมาให้หมด คาราเมลเยอะมากเลย น้ำเชื่อมน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ ประมาณนี้เลย พอแล้ว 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 มาค่ะ อันนี้ก็ เป็นกระท้อนทรงเครื่องนะคะ กระท้อนทรงเครื่อง ใครสนใจก็ลองไปทำกินกันได้นะคะ อร่อยอร่อย นี่ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ เอ้ย น่ากิน Thank you so much นะคะ I love you นะคะ Hello my friend ขอบคุณนะคะน้องดา <laughs> ว้าว กระท้อน ใช่ใช่กระท้อน น่ากินมากเลย คาราเมลเยอะมากเลยน้ำน้ำเชื่อมอ่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ Thank you so much นะคะ Hello my friend.